สวัสดีครับ PIK PIK Channel ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวเกมได้มีการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบใหม่นะครับ ระบบยกระดับอุปกรณ์นะครับ หรือบอสนะครับบาเทลกิก้าที่มีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา นั่นคือการทำให้บอสมี buff เพิ่มขึ้นนะครับ ถึง หก buff นะครับ เราสามารถเลือกใส่ buff ให้กับบอสได้ว่าเราจะเอา buff ไหนไม่เอา buff ไหน หรือจะใส่ทั้งหมด หก buff ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อรับเหรียญของรางวัลเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ และนอกจากนั้นยังมีตู้กาชาในซีซั่นที่ ห้า เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น rate up ของตัวละครแมกนาและชาลอตนะครับ แล้วก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าสำหรับตู้ซีซั่นเนี่ยแม่งเกลืออยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เราไม่พลาดอยู่แล้วที่จะมาเปิดกาชานะครับ จัดไปสัก สองร้อย roll หรือ หนึ่ง การันตีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับ ไปกันเลย ไป กาชารอบนี้ราชาเกลือจะกลับมาอีกหรือเปล่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปลุยสำหรับ สิบ roll แรกเลยดีกว่า ไป โอ้โห สิบ roll แรกไอ้เหี้ยประตูเงินชุดไม่สวย ไม่ลืมตาไม่ต้องลุ้น แค่ประตูแรกกูก็เกลือแล้ว โอ้โห ส่อแววเค็มตั้งแต่รอบแรกเลย ข้ามไปเลย ที่อ่ะมาดู ทรงไม่ดีแล้ว ทรงไม่ดีแล้ว <laughs> แค่รอบแรกแม่งก็เค็มปี่แล้วอะ ไปรอบสอง โอ้โห ประตูเงิน กูข้ามไปเลยงั้นน่ะ ไอ้เหี้ยสองรอบเค็มสองรอบเลย เปิดมาสวยจัด เอาอะไรไปสวยก่อนกูดู เดี๋ยวผมหาที่ยืนใหม่ก่อน ผมหาที่ยืนใหม่ก่อน ผมหาที่ยืนใหม่ก่อน ทำเลไม่ได้ ฮวงจุ้ยไม่ได้ฮวงจุ้ยไม่ได้ เราเปลี่ยนที่ยืนก่อน เราต้องไปยืนกดดันไอ้ปู่ ใช่ใช่ใช่ เวลาเราไปยืนข้างไอ้ปู่เรามักจะได้ดีเสมอ ผมขอไปยืนข้างไอ้ปู่ก่อน ไอ้ปู่ข้างไอ้ปู่ ไอ้เชี่ยเอ้ย กดไปยี่สิบโลแม่งเค็มปี ไอ้ปู่ ไอ้ปู่ยี่สิบโลเมื่อกี้คือเค็มปีเลยนะปู่นะ คือเอาดีดิ ขอดีๆได้ไหมปู่ มึงอย่าแบบอุบาทแบบนี้ไม่ได้ปะขอแบบดีๆสัก stream หนึ่งได้ป่ะแบบเข้า rate ทุกดอกอะไรเงี้ย ปู่นะ ยืนกดดันตรงนี้เลยนะปู่นะ ไปโลที่สามสิบ ประตูทอง ชุดสวย ลืมตาเปล่า เออ มาแล้ว มาแล้ว เมื่อวานโดนปู่ตบตายไป <laughs> ใช่เหรอ ปู่โดนตบตายเลยเหรอเมื่อวาน ไปไปไปเรามาลุ้นกันคนดูสำหรับลุงแรกของผมจะหลุดเรทหรือเปล่า มา ลุงแรกของผม ลุงแรกของผม วะ ลุงแรก ลุงแรกโทรคนดูไปดิลุงแรกอะแบบเข้าเรทชาลอตออกแบบกิ๊บกิ๊บดิไอปู ไอ้แจ็คเนี่ยสัตว์เอ้ยกูหลอนกับแจ็คด้วยแจ็คแม่งมาทุกสตินี่ไงการ์ด เอ้ยการ์ดชาลอตได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยยัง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 ถือว่ายังไม่หลุด rate กันดูได้การ์ดชาลอตว่ะ ตบมือ โหลที่สี่สิบ โอ้โหไอ้เหี้ย ประตูเงินเอ้ยแต่ชุดสวยอยู่นะ ลืมตาไม่ลืม <laughs> โอ้ยลุงเดียวเท่านั้น แต่คนดูก็เคยเห็นประวัติศาสตร์การเปิดกาชาของผมแล้วนะ คือ ต่อให้แตกสามลุงผมก็หลุด rate หมดนะ เพลงมาเป็นลางแล้วพี่ <laughs> เออนั่นดิแค่กดก็เป็นลางแล้วเมื่อกี้ ไป โลที่ห้าสิบ ประตูทอง โอ้ชุดไม่สวยว่ะคนดู ไปหกสิบ ประตูทอง ชุดโอ้ โห หกสิบโลลุงเดียวยัดเป็ด หกสิบโลลุงเดียวมึงจะให้ตัว เอส เอส อาร์ กูมาเพื่ออัพไปเล่นกิจกรรม ไอการประลอง เอส เอส อาร์ เอ้ย เอส อาร์ ใช่ไหม ฮะปู่มึงให้มาแต่ เอส อาร์ เนี่ย ฮะมึงจะให้กูไปเล่นกิจกรรมประลอง เอส อาร์ ใช่ไหม ไปต่อนี่โลที่เท่าไหร่แล้ววะ โลที่เจ็ดสิบไปโอ้โหไอ้เหี้ย ปู่แม่งเอากูละ ปู่แม่งเล่นกูหนักละโอ้โหเจ็ดสิบโลลุงเดียว มาเข้าแก๊งด้วย <laughs> คือมึงจะให้กูไปเล่นประลอง เอส อาร์ ใช่ไหมการประลอง เอส อาร์ ยังไม่มาครับการประลอง เอส อาร์ น่าจะมาประมาณวันที่สิบแปดป่ะถ้าจะไม่ผิดที่ดูที่ดูอัปเดตวันนั้น ไปโลที่แปดสิบประตูทอง ชุดสวยลืมตาไปปู่โชว์ไปชาลอตมาไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหปู่กลัว เพื่อนผมเอาแอตตาไปหลบหลังปู่ชาลอตใช่เหรอแอตตาหลบหลังปู่โอเคลอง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  ลอง เน่เน่หลบหลังปู่ใช่ไหมแบบนี้ป่ะ แบบนี้นะโอเคไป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  โลที่เก้าสิบ จัดไปประตูทอง ชุดสวยลืมตามาลืมตามาปู่มึงต้องลืมตา
Oh no!
มันไม่เกี่ยวกับที่ยืนแล้วผมว่ามันเกี่ยวที่ดวงผมนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ยมันอะไรวะเนี่ยเก้าสิบแล้วนะปู่ หัวหน้ายามิช่วยเรียกอาเจชาลอตมาให้ผมหน่อยได้ปะ ได้ไหมครับหัวหน้ายามิ ขอสักสองดาวก็พอแล้วแค่นั้นผมก็พอใจแล้วนะ นะหัวหน้ายามินะ ช่วยหน่อยนะไป โลที่หนึ่งร้อยออกแค่ลุงเดียวไอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห หัวหน้ายามิ หัวหน้ายามิมึงเล่นกูละโอ้โหมาแต่ เอส อาร์ เอาเรื่องมาแต่ เอส อาร์ จริงๆเอาเรื่อง ตั้งโปรไฟล์ยามิเลยครับพี่โอเคจัดไป <laughs> เอาแม่งทุกสูตรอะตอนเนี้ยใครบอกอะไรทำหมดอะ กูยืนมองหน้ามึงเหมือนเดิมนี่แหละ ไอ้ปูร้อยโลแล้ว ร้อยโลแล้วไอ้ปู มึงให้กูแค่ลุงเดียวเองปู ไอชิบหาย ไป โลที่ร้อยสิบ จัดไป ประตูทอง โอ้โห อ่า ตอนเปิดชามี่กับไอตัวโนเอลยังไม่เกลือเท่านี้เลยนะ สวัสดีครับคุณปริญญา สวัสดีครับ ตอนเปิดชามี่ไม่เกลือขนาดนี้นะ ชามี่กับโนเอลอะไอ้เหี้ย ชาลอตกับแม็กน่านี่อย่างเกลือ สงสัยเมื่อวานเขาเปิดชาลอตกันไปหมดแล้ว นั่นดิน่าจะหมดตู้แล้วหรือเปล่า ได้ชาลอตกี่ตัวได้การ์ดมาใบเดียวครับ และยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ อีกเลยครับคุณปริญญา สวัสดีครับคุณธรรมดา ลองของปู่ดีๆ อ๋อต้องพูดเพราะๆใช่ไหมลองของปู่ดีๆใช่ไหมได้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 หนักแล้วใช่ไหม โอ้ยปู่ครับ ผมผมจะพูดกับปู่ดีๆนะ อันนี้คือแบบ ผมจะพูดกับปู่ดีๆ ตลอดไปเลยถ้าปู่ ออกชาลอตให้ผมสักสองดาวนะปู่นะ ผมจะพูดกับปู่เพราะทุกคำพูดของผมเลยนะปู่นะ นะสองดาวนะปู่นะ อันนี้คือร้อยจะร้อยยี่สิบโลแล้วมึงให้กูลุงเดียวเนี่ยปู่ จะไป ร้อยยี่สิบ ประตูทองชุดสวย ลืมตามาปู่สวยโอ้ต้องพูดเพราะๆเหรอมึงชอบคนพูดเพราะเนี่ยปู่แตกลุงไปดิไม่แตก <laughs> แม่งงกว่ะแม่งให้ใบเดียว หลุดเลทได้ มิโมซ่าเหรอครับ ฮะ วานเนซ่าหรือเปล่ามิมาโนมาโนซ่านี่ตัวไหน กาลิน่าเอาคืนเหรอ
強い者が生き残る。弱い者は排除す。
นี่ไงมาละสมชื่อกูเลยราชาหลุดเลท อืม ลุงที่สอง มาปุ๊บหลุดเลทปั๊บ ร้อยยี่สิบโลได้สองลุง ได้การ์ดหนึ่งหลุดเลทหนึ่งคนดูว่าไง ร้อยสามสิบ โอ้โหมารัวๆแค่ประตูมาก็เงินใส่กูละ หนึ่งการันตีมึงจะให้กูแค่สองลุงจริงๆเหรอไอ้ปู่ ฮึ ร้อยสามสิบแล้วนะ ไป ร้อยสี่สิบ ประตูทอง ชุดสวยลืมตาไปปู่มึงลืมตามึงต้องลืมตาแล้วปู่เออต้องยีดิปู่ ใช่เหรอ ผมไม่เฮงอะเนี่ยพี่ซันผมโคตรซวยเลยเนี่ยร้อยสามสิบเพิ่งจะได้สองลุงเนี่ย แล้วหลุดเลทด้วยนะ มาหน่อยนะ
金色の
มาหน่อยนะชาลอต ไม่เอาโอ้โหลมหายใจแห่งเพลิง
Oh no!
สามลุงหลุดเลทสองมันเหลือจะเชื่อ โอ้พี่ซันขอดวงหน่อยพี่ ขอพึ่งดวงหน่อยพี่ซันชั่วโมงนี้ต้องพึ่งดวงพี่ซันแล้วไปร้อยห้าสิบ โอ้ประตูเงินเย็ดเป็ด ชุดสวย ลืมตาโชว์กูได้ปูนี่ไงเป็นไงลืมตาโชว์ผมว่ามันต้องการให้ผมไปเล่นการประลอง เอส อาร์ แบบหนักหน่วงมันเลยแจก เอส อาร์ มาให้ผมเยอะมากและไม่ใช่ตัวที่กูใช้ด้วยเนี่ย ตัดเอ้ยโอ้โห ไป ร้อยหกสิบ ประตูทอง ชุดสวยลืมตามมาอีกสักทีปู่ขอแบบตรงเลทนะปู่เออจัดไปแตกลุงให้กูด้วยจะดีมาก แตกลุงหน่อยนะปู่โอ้โหแม่งงกด้วยไอชิบหาย ปู่ขอตรงเลทสักทีหนึ่งเถอะปู่นะ
金色の夜明け
สวัสดีคุณดูที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันนิดนึงนะครับสวัสดีครับคุณวรากรสวัสดีครับ
最強の友だ。
ร้อยหกสิบโลได้สามลุงหลุดเลทสองครับผม อันนี้ลุงที่สี่นะครับลุงที่สี่ของการันตีนี้นะครับ ดูซิว่ามันจะเค็มได้ใจขนาดไหน ครับ
僕はマルクス。
ผมได้ตอนร้อยหกสิบเออร้อยแปดสิบเหรอกับการันตีก็ยังดีคุณวรากรอันนี้ผมยังไม่มีวี่แววเลยนะเอาจริง ผมยังไม่มีวี่แววเลยเนี่ยว่าผมจะได้เนี่ย
そういった歪みから我々は生まれたが、その歪みを正すために白夜の魔眼の当主、リヒトだ。
นั่นไง ลิท คนที่เกลือขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ และลุงแรกแม่งมาดีไงลุงแรกแม่งล่อซื้อกูให้การ์ดชาลอต อีกสามลุงต่อมามึงหลุดเลทหมดเลยไอ้ปู่ ไป ร้อยเจ็ดสิบ ประตูทอง ชุดสวยลืมตาซ้อนไปอีกทีหนึ่งปู่ไป เอ้ยเฮียหลับตา <laughs> โอ้โหแล้วดู เอส อาร์ ก็ดู โอ้ยมึงจะให้กูเอาไปเล่นการประลอง เอส อาร์ จริงๆใช่ไหมโอ้โหมาหมดเลยดินี่สามสาวเจ๊เก้ โอ้โห น้ำตาจะไหลพี่หนักอยู่นะ เฮ้ยไปร้อยแปดสิบ ประตูทอง ชุดสวยลืมตามาอีกทีหนึ่งปู่กูขอร้องมึงละเออ ชาลอตชาลอตนะปู่นะแตกลุงให้กูด้วยจะดีมากเออสองลุงไปสองลุงไปหลุดเลนหมดไม่เอานะปู่นะ เฮ้ย ลุ้นจัดจัด สี่ร้อยเจ็ดสิบใบไม่ออกเลยใช่เหรอเลิกทันไหมไม่น่าทันแล้วครับคุณเอ
あの方にお役に。
ผมใช้เศษยัดไปแล้วขี้เกียจเปิดดวงไม่มี <laughs> ไม่ต่างกันครับคุณวรากรดูดิ ดูของผมดิ สี่ลุงแม่งหลุดเลทสาม มาไหม สองใบมันต้องได้สักใบหนึ่งเดี๋ยววะ มันต้องใช่สักตัวหนึ่งแหละสองใบอ่ะนี่ไงการ์ดมาอีกไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห หลุดเลทอีกหนึ่งลมหายใจแห่งวายุไอ้เหี้ย เอ้ยหลุดไปแล้วหนึ่งนะหลุดไปแล้วหนึ่งนะคุณดู หลุดไปแล้วหนึ่ง สิ้นหวังไอ้เหี้ยตามมาหลอกหลอนกูตู้ดี สิ้นหวังจัดจัด สิ้นหวังจัดจัด ไอ้สิ้นหวัง โอ้โหเหลือจะเชื่อ หกลุง หกลุง กูได้การ์ดชาลอตใบหนึ่งที่เหลือหลุดเลท มึงตู้เนตรมานใช่ไหมมึงออกแต่เนตรมานเนี่ยฮะยี่สิบโลกูการันตีแล้วนะ ไป ประตูทอง ชุดสวยขออีกทีหนึ่งลืมตาอีกทีหนึ่งปู่ ลืมตามาเออสวย แตกลุงสามลุงไปเลยรอบนี้ปู่เออสองลุงสวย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 ไปลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อกันโด
あら、君。
ไม่ยอมกดข้าม <laughs> กดข้ามผมว่าเกลือหนักกว่าเดิมอีกนะนั่นไง
Oh no!
โอ้โหแม่งมาคู่เลย ทั้งเขียวทั้งแดงเลยเยอะเฮ้ยก็ดู เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ต้องไปสุ่มมันในสิ้นหวังอ่ะเดี๋ยวมันก็มาเป็นไง แล้วแม่งก็มาจริงๆไอ้สิ้นหวัง ชีวิตเรามันมีขึ้นมีลง <laughs> โอ้ไอ้สิ้นหวังกูสิ้นหวังจริงๆเฮ้ย
私を誰だと思っている。私はローズレイ家だぞ。
ก็ดู
見て
มาว่ะ
ローズレイ家とは
มาว่ะเฮ้ยมาว่ะ
当然。
มาว่ะก็ดู หนึ่งตัวกูก็ดีใจแล้วตอนเนี้ย หนึ่งตัวกูก็ดีใจแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โห ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่สามไป เวตโต้ตัวนี้เป็นของคุณนะครับไอ้เหี้ย โอ้โหกูเหลือจะเชื่อแปดลุง ได้การ์ดหนึ่งตัวหนึ่ง ไป ยังดีได้ก่อนการันตี <laughs> ก่อนการันตีสิบโลนะโอ้กูเหลือจะเชื่อมาทั้งเขียวทั้งแดงความสิ้นหวังสุดยอดอ่ะคนดู ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้การการันตีนี้ผมไม่ออกแม็กหน้าด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะขอคนละหนึ่งไลค์ ไปโลที่สองเออโลที่สองร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันจะการันตีอีกรอบหนึ่ง ลืมตาเออเฮ้ยโลท้ายๆแม่งรัวเลยว่ะโลท้ายๆแม่งรัวเลยแตกลุงให้อีกทีได้ไหมปู่โอ้แม่งไม่แตกแล้วปู่แม่งงกละ ปู่แม่งงกละ ตัวดีสั้นเลดมันเกลือตลอด <laughs> โอ้ยกูเหนื่อยใจว่ะก็ดู กูเหนื่อยใจมากกูบอกตรง ดูซิว่าจะได้อะไรรอบนี้ เฮิบ
僕は
เฮิบ ชาลอตได้โปรด ได้โปรดขอชาลอตอีกตัวหนึ่ง ขอชาลอตอีกตัวหนึ่งได้หรือไม่ please ชาลอต
君。
ชาลอต ฮะ อืมตกใจนึกว่าแม็กนา ชาลอต โอ้ยสามตายแล้วไอ้เหี้ยสามตายแล้วโอ้ยตกใจวันทอสวันทอสรอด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 คนดู โอ้แม็กนาไม่เอานั่นไง มันมาครบเลยเฮ้ยแม็กนาชาลอต <laughs> แต่มันก็ยังตรง rate อ่ะถือว่าตรง rate ถึงว่าตรง rate ถือว่าตรง rate ถือว่ายังตรง rate อยู่ เพราะมันคือตู้ rate up ใช่ไหมล่ะชาลอตแม็กนาแล้วเราได้แม็กนามาปะการันตีครับคนดู ชาลอตเถอะนะ ชาลอตนะ ได้โปรด ชาลอต ซีดเลย กูขอเลยปู่เออมันต้องลืมตายอยู่แล้วล่ะมันการันตีไอชิบหายปู ได้โปรด ไม่เอาแม็กนา สวย มันต้องอย่างนี้ดิวะปูโอ้โหกูรักมึงตายเลยวันเนี้ย กูรักมึงตายเลยปูกูรักมึงตายเลยวันเนี้ยปู ก็ยังดีชาลอตมาว่ะคนดูก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาในตู้ซีซั่นที่ห้านะครับเป็นยังไงบ้างครับ rate ซีซั่นยังเกลือเหมือนเดิมนะครับแต่จะพูดว่าเกลือก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่า เอ เอส อาร์ มันก็ออกหลายๆตัวอยู่นะครับแต่ว่ามันหลุด rate เท่านั้นเองนะครับตัวในตู้ rate เนี่ยแม่งออกน้อยกว่าตัวที่ไม่ใช่ตู้ rate เยอะมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ live stream หน้าครับผม บ๊ายบายครับ